ก็บอกจากไปเมื่อกี้ตั้งแต่ลงไฟแดง
เธอมองฉัน รู้เลยว่ามีอาการ เธอคอยระวังและใครจะยังไม่คิดไม่ฟังถึงใครจะมองยังไง ฉันเองก็แค่ แล้วเธอจะรู้ไหมว่าหัวใจ ของเธอ
ทุกท่านนะคะรัวชัตเตอร์กันเร็วมากใครพกมือถือมาหยิบมือถือขึ้นมาค่ะใครพกกล้องมานะคะเตรียมซูมกันให้ดีๆนอกจากจะมีกล้องแล้วยังมี โอ้โห เยี่ยมมากคชาสู้ไหมคะอ๋อ คชา คชาหมดพลังมาตั้งแต่เช้าโอเคโอเคเรายอม เรายอมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้บัตรคิวที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วนะคะเข้ามาได้เลยสำหรับการถ่ายรูปร่วมกับคุณ บอยและก็คุณคชาค่ะ สำหรับลูกค้าทรูมูฟนะคะ ลูกค้าทรูมูฟที่ยังไม่ได้รับบัตรคิวคุณพี่คะ ได้ได้รับบัตรทางนี้แล้วยังไม่ได้รับลำดับถ่ายรูปใช่ไหมคะเชิญด้านนี้ก่อนเลยค่ะ ใครที่มีบัตรสิทธิ์อยู่นะคะอย่าลืมเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับการ ค่ะ ไม่ไม่ถ่ายแล้วเหรอคะ ว่า เราตั้งนาน แฟนคลับกลับมาอีกครั้งค่ะ พร้อมความยิ่งใหญ่ อลังการล้านเจ็ดเตรียมท่า